รายงานผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ นายณกฤษณ์ จำปีพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะไทร องค์ประกอบที่ หนึ่ง ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำไปสู่การออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เป็นไปตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้ความร่วมมือของผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ Active Learning และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ด้านกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อหาแนวทางแก้ไข และพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างสื่อและนวัตกรรมของครู รวมทั้งการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลของการจัดการเรียนรู้ครูในสถานศึกษา อันนำไปสู่การยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน การยกระดับคุณภาพตามมาตรฐานของสถานศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน อันเป็นปัจจัยสำคัญสูงสุดในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่บังคับบัญชาบุคลากรในสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบและจรรยาบรรณวิชาชีพ ภายใต้หลักธรรมาภิบาล โดยมอบหมายภาระงานสี่ฝ่ายอย่างเป็นระบบ นำไปสู่กระบวนการทำงานเป็นทีม เพื่อบรรลุเป้าหมายของภารกิจงานแต่ละฝ่าย ส่งเสริมครูและบุคลากรของสถานศึกษา ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนที่หลากหลาย โดยเฉพาะด้านเกษตรกรรม จนได้รับคัดเลือกเป็นกลุ่มยุวเกษตรกรของอำเภอเหนือคลอง ทำให้โรงเรียนบ้านเกาะไทรมีแปลงเกษตรที่สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญที่ส่งเสริมทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนในรูปแบบต่างๆ เพื่อสร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผ่านการรับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากหลายภาคส่วน ควบคู่กับการสนับสนุนให้บุคลากรเข้ารับการอบรมพัฒนา เพื่อยกระดับและต่อยอดการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งผลทำให้นักเรียนและโรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง เป็นระบบ และสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้เรียนได้ดียิ่งขึ้น หนึ่งจุดสาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการนำแพลตฟอร์มดิจิทัล ขับเคลื่อนการบริหารงาน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ ผ่านระบบการจัดข้อมูลโดยใช้ระบบเทคโนโลยี เช่น การจัดทำปฏิทินปฏิบัติงาน ผ่าน Google Calendar ภายใต้คอนเซปต์ โฟร์ ดับเบิลยู Who What When Where หรือการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศ ผ่าน Google Drive ภายใต้คอนเซปต์ Draft in my hand in anywhere and anytime ข้อมูลอยู่ในมือของเราทุกที่และทุกเวลา โดยมีแนวทางการปฏิบัติงานภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ทำให้สามารถขับเคลื่อนการใช้เทคโนโลยีในการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันสมัย ส่งผลให้ภาระงานต่างๆ มีระบบและประสบความสำเร็จได้ในเวลาอันรวดเร็ว หนึ่งจุดสี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากภาคีเครือข่ายในทุกกิจกรรม โดยข้าพเจ้าได้ส่งเสริมให้นักเรียนและครูเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา หรือกิจกรรมสำคัญในชุมชน ทำให้โรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์จากหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษา ของขวัญ ของรางวัล หรือปัจจัยสำคัญในการดำเนินงานของสถานศึกษา นอกจากนี้ ข้าพเจ้าเองยังมีส่วนร่วมในการกุศล ทั้งการร่วมบริจาคข้าวสารสิ่งของให้ผู้ยากไร้ในชุมชน หรือกิจกรรมเครือข่ายฟุตบอลการกุศล กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษาจังหวัดกระบี่ โดยเฉพาะกลุ่มเพชรประกาศใสที่ข้าพเจ้าเป็นประธานกลุ่มฟุตบอลการกุศล นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งคณะทำงานจากหน่วยงานต้นสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ตามภารกิจสำคัญต่างๆขององค์กร หนึ่งจุดห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเอง ด้านวิชาชีพอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ทั้งในรูปแบบการประชุม อบรม สัมมนา แบบออนไซต์ และแบบออนไลน์ ในหัวข้อที่เป็นแนวทางในการบริหารสถานศึกษา หรือในการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานวิชาชีพของตนเอง ทำให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากร มีความรู้ ความเข้าใจ แนวทางในการดำเนินงานของสถานศึกษาในด้านต่างๆได้อย่างถูกต้อง สามารถขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูดีศรีเหนือคลอง ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาจังหวัดกระบี่ เนื่องในวันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพอย่างมีประสิทธิภาพจนเกิดประสิทธิผล องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้าได้รับคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายพิธีเปิดงาน การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดกระบี่ ได้รับคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานฝ่ายอาคารสถานที่และเครื่องเสียง กีฬาสานสัมพันธ์ สัปดาห์วันครูกระบี่ ครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นประธานคณะกรรมการประเมินโครงการ การอบรมพัฒนาการเขียนผลงานทางวิชาการ เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานในวิชาชีพทางการศึกษา เข้าร่วมและออกแบบกิจกรรม Sharing Knowledge เสริมสร้างศักยภาพการทำงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ ด้วยการร่วมถวายพระพรชัยมงคล เทิดพระเกียรติในทุกๆวันสำคัญ ร่วมละหมาดทุกวันศุกร์กับผู้นำศาสนา ชุมชนบ้านเกาะไทร การร่วมบริจาคซะกาต ข้าวสารอาหารแห้งในชุมชน ข้าพเจ้ารับผิดชอบต่อหน้าที่ในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เสริมสร้าง ป้องกัน และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม จัดตั้งทีมฟุตบอลเพชรประกาศไสย เอฟ ซี เพื่อช่วยเหลืองานการกุศลของสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัย